จิตใจถ้าเราสั่งสมเรื่องใดไว้ สั่งสมเรื่องที่ดีไว้เรื่องดีก็อยู่ในจิตใจ สั่งสมความระแวงไว้ความระแวงก็อยู่ในจิตใจเหมือนกับเราคบคนรักเราต้องให้เกียรติคนรักถ้าเราใช้คำพูดนึกแต่เรื่องไม่ดีของเขาแม้ที่ผ่านมาแล้วเราก็เอามาพูดเนี่ย มันก็ทำให้เขาเสื่อมเสียหรือว่าทำให้เขาไม่สบายใจนะครับก็นำความคับแค้นใจมาสู่เขาได้ ทำให้เขาน้อยใจว่าเราไม่ได้ ให้เกียรติเขาโดยยกเอาเรื่องที่ผ่านมาของเขานะมาพูดซึ่งการคบของคนรักนั้นก็ เราอยู่กันในปัจจุบันคนเรานั้นก็อาจจะเคยผิดพลาดมาได้นะครับซึ่งเรื่องผิดพลาดนั้นก็ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็คงจะเคยผิดพลาดในเรื่องความรักกันมาแต่เมื่อมาอยู่กันแล้ว เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องความรักกันแล้วก็ควรจะอยู่ในปัจจุบัน ไม่ควรเอาอดีตของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมาพูดอาจจะเป็นการทำร้ายน้ำใจเขา หรือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเขาซึ่งไอ้เรื่องอย่างนี้นะครับก็อาจจะมีอยู่ในใจของ ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงซึ่ง คิดนะเอามาพูดหรือว่าระแวงเกินไป วิธีแก้นั่นก็คือ กำหนดอยู่ในปัจจุบันนะ อยู่กับปัจจุบันจึงไม่ทันได้เป็นทุกข์ก็คืออยู่กับปัจจุบันโดยที่ เอาเหตุผล คือดูปัจจุบันของเขาว่าเขาซื่อสัตย์ต่อเรามันไม่มีเรื่องเสียหายอะไรเหมือนในอดีตที่เขาเคยกระทำก็ดีแล้วก็ดูที่ปัจจุบันของกัน ดูการเกื้อกูลกันในปัจจุบัน ก็จะเกิดเป็นความรักขึ้นมาได้ไม่ต้องเอาเรื่องอดีตมาพูดบ่อยๆหรือว่า คิดระแวงทีไรก็เอาเรื่องอดีตของเขามา ห้ำหันมาพูดทำลายอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งไม่เหมาะเลยสำหรับคนรักเพราะชีวิต ความรักจะราบรื่นไปได้อย่างไร วิธีความรักที่จะราบรื่นไปได้นั้นก็ควรที่จะ ให้เกียรติกันไว้ใจกัน ถ้าพบคนที่ซื่อสัตย์แล้ว เราก็ควรดูกับปัจจุบัน แม้อดีตที่เคยผ่านมาของเขาจะเคยผิดพลาด อาจจะเคย เจ็บช้ำอย่างไร ก็เป็นบทเรียนของแต่ละคนไป แต่ปัจจุบันถ้าประพฤติดีงามแล้ว ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะอดีตอาจจะเคยผิดพลาดมาแต่มาเริ่มในปัจจุบันแล้ว เอาปัจจุบันการกระทำซึ่งดีงามซื่อสัตย์ต่อกันหวังจะอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแล้วก็ย่อมจะอยู่ด้วยกัน ไปได้ตลอด ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ให้กำลังใจคนรักทุกคนเริ่มต้น กับสิ่งความรักที่ดีงามนะครับ เรื่องความระแวงหรือเรื่อง วิตกจริตนึกแต่เรื่องเก่าๆแล้วเอามาคิดเอามาทำร้ายคนรักนั้นก็ต้องระวังอย่าอย่าเอาเรื่องอย่างนี้มาทำร้ายกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจคนรักขอให้รักกันนานๆรักกันด้วยความดีให้มีความเชื่อเสมอกัน ให้มีระเบียบวินัยเสมอกัน ให้มีการเสียสละเสมอกันและให้มีความรู้เสมอกันความรักก็อยู่ยืนนานนะครับเอาเข้าไว้ง่ายๆนะครับเอาใจเข้าใจไว้ใจ ซึ่งกันและกันแล้วความรักก็จะอยู่ยืนนานสวัสดีครับ